ดำเบอร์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 ดำ ทำการสร้างปล่อยงัวครับ เอ้าหัวต่อหัวต่อเขาครับแดงดูท่าแล้วบัดสู้นะครับตัวแดงถอยถอยถอยแดงถอยถอยถอยรั่ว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 เออดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว เข้าก่อเข้าก่อเข้าก่อ ยังมาต่อหัวนะยังมาต่อหัวนะ ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
บอกเลยดำแดง
<laughs> น่าจะมีปัญหานะครับ มาสู้แดงมาสู้นะครับแดงมาสู้
แดงแมวนะครับแดงแมว
บนรอบเขาสารภาพกันแล้วนะครับ ล้อคันจมล้อคันจม บนรอบเขาสารภาพกันหมดแล้วครับ หนึ่งนาที ตึม ตึมตึมตึม เบาแล้วครับเบาแล้วเบาแล้ว
ไม่เอาแล้วยกมือละ
<laughs> อ่าดำชนะเลยครับดำชนะ หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที โหนดงามยอดเพชรนะครับคนใจเซียวนิพนธ์เป็นฝ่ายชนะนะครับ ดำมาแล้วดำมาแล้วหนึ่งนาที